สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้ขวัญจะมาโชว์ การแต่งหน้าลุคนี้นะคะ เอ่อขอ ให้เป็นชื่อว่าคุณแม่ขอร็อกอ่ะ <laughs> ส่วน รายละเอียดว่าขวัญใช้อะไร ผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ ก็ดูได้ในบล็อกข้างล่าง <laughs> ดูในได้ดูได้ในบล็อกข้างล่างนะคะ ส่วนวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
ตอนแรกนะคะ ขวัญก็ใช้ Eye Shadow สีแรกนะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ พอทั่วเปลือกตาแล้วหลังจากนั้นก็ใช้สีถัดมานะคะ ทาเฉพาะ ด้านตรงข้างในตาเราค่ะ ถึงกึ่งกลางค่ะ ตรงหัวตาถึงกึ่งกลาง แล้วก็ทาจากข้างล่างนิดนึงนะคะ ตรง มุมหัวตาแต่ว่าเป็นข้างล่างนิดนึงให้ตาดูสว่างขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้อายแชโดว์สีที่สามนะคะ ทาช่วงหางตามาถึงกลางตาเหมือนกันนะคะ ก็ทาหลังจากนั้นเราก็ blend เขานะคะ ก็นี่ทาไปนิดนึงคัดเบ้าหน่อยๆอะค่ะ ก็ แล้วก็ blend เขาค่ะ ทีนี้ blend เขาเข้าไปนะคะ ให้มันดูเข้ากันสองข้างนะคะ ให้ดูแล้วเออมัน balance กัน ส่วนเอ่อนี่ก็ blend แล้ว แล้วก็อยากจะเติม อายแชโดว์ อายแชโดว์สีที่สองอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ เติมไปนิดนึงให้มันเข้าให้มัน balance กับสีถัดมานะคะ ข้างๆ หลังจากนั้นขวัญก็ใช้ปากกา Eyeliner นะคะ เป็นปากกาสีดำสนิทนะคะ ทาด้านในขอบตาอย่างนี้ ส่วนถัดมาเสร็จปุ๊บขวัญก็ใช้เป็นปากกา Eyeliner เหมือนกันแต่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เป็นของ Naked ค่ะ ก็ทาคือวาดโค้งนะคะ ให้มันเป็นออกวิ้งวิ้งนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆว่าทาแล้วมัน เลอะข้างล่างก็อย่าเพิ่งกังวลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการ ใช้ปากไอใช้แปรงนะคะ กับอายแชโดว์สีน้ำเงิน นะคะ ก็มาเกลี่ยเกลี่ยให้มันฟุ้งๆนิดนึง ก็ให้มันดูสีมันเรียบนะคะ อย่างเช่น Eyeliner เมื่อกี้เราเขียนไปมันเลอะใช่ไหมคะ เราก็ทำอย่างนี้เลยค่ะ ก็จะเรียบด้วย แล้วก็เพื่อนๆก็คอยดูให้สองข้าง มันเท่ากันนะคะ แล้วก็เติมไปเรื่อยๆตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะว่าอยากได้ความเข้มมากเข้มน้อย ฟุ้งมากฟุ้งน้อยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ขวัญก็เติมอย่าลืมหาข้างหลังด้วยนะคะ หางให้เติมเข้มๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราติดขนตาแล้วเนี่ย มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ขวัญก็จะค่อยๆเติม เติมจากน้อยๆไปหามากนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเราจะได้แก้ได้ง่ายกว่านะ ถ้ามันผิดพลาดอะไรอย่างนี้ ก็เนี่ยค่ะ ค่อยๆเติมเขาเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ แล้ว หลังจากเติมเสร็จขวัญก็เอา Eyeliner ปากกาสีดำที่ใช้กับด้านบนนะคะ เอามาเขียนข้างล่างตรงขอบน้ำตาข้างล่างนะคะ หลังจากนั้นขวัญก็ใช้ Eyeliner แต่เป็น liquid นะคะ เป็นปากกา วาดเป็น Eyeliner ข้างบนออกมา แล้วก็ wing หางออกไปให้ยาวกว่าปกติสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือหางเนี่ยให้มันมาจบกับสีน้ำเงินที่เรา เอ่อเขียนไว้ตอนแรกข้างล่างเนี่ยนะคะ ก็ wing ออกไปให้ยาวกว่านี้นิด ปกติเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราติดขนตาปลอมแล้วก็จะได้มองเห็น Eyeliner หางที่เรา เอ่อมองเห็นหางมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ดัดขนตาเลยค่ะ ขวัญดัดขนตาสามรอบนะคะ เพราะว่ากลัวมันจะไม่อยู่เนาะ มันกลัวมันจะไม่เด้งก็ดัดมันเข้าไป หลังจากนั้นก็ปัด Mascara เลยค่ะ Mascara ก็คือตัวโปรดของเพื่อนๆตัวไหนก็ใช้ได้หมดนะคะ ก็ปัดไปเลย ปัดข้างบนแล้วก็ปัดข้างล่างด้วยนะคะ อย่าลืม อันนี้ขวัญก็ปัดประมาณสองรอบนะคะ หลังจากนั้นก็ไปติดขนตาปลอมมาแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะใหญ่ใหญ่ เวอร์เหมือนบินได้นะคะ พอหลังจากนั้นขวัญก็ใช้ bronzer ค่ะ คัดหน้านะคะ คือเบ้า รูปหน้าให้ดูมีโครงมีมิติสักหน่อยนะคะ ขวัญก็เอาเลยค่ะ เอ่อขอบหน้านะคะ เก็บเหนียงแล้วก็ยาวมาถึงคอเลยนะคะ เพราะว่าขวัญชอบที่จะ เอ่อใช้ bronzer ลงมาถึงคอนะคะ เพราะว่าคอเราจะได้ดูยาวนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ใต้คางเนี่ยค่ะ ดูหน้ามันจะได้มีกรอบ หลังจากนั้นก็มาทำจมูกกันค่ะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งแพทย์นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ ก็ ใช้ตัวนี้เป็นแปรงตัวนี้นะคะ เป็นของ Real Technique ค่ะ ขวัญชอบมากเลย เพราะว่ามันพอดีมากๆเลยกับการที่เรามาทำจมูกแบบนี้นะคะ มันโอ้โห มันเจ๋งมากเลยอะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ พอเราได้จมูกใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องไฮไลท์ค่ะ ก็ใช้ไฮไลท์ตามจุด ต่างๆนะคะ ที่แสงจะกระทบก็คือหน้าผากใต้แก้มก็ขวัญก็เอาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นขอบหน้าอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ลากมาถึงจมูก ระหว่างจมูกกับปากแล้วก็คางนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ได้แล้วไฮไลท์ของขวัญก็ชอบใช้วิธีนี้ง่ายดีนะคะ หลังจากนั้นก็มาปัดแก้มค่ะ ปัดแก้มของขวัญจะออกสีส้มส้ม ส้มชมพู บรอนบรอนหน่อยๆค่ะ อันนี้ก็พูดไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคือสีอะไร ก็เนี่ยค่ะ ก็ปัดไปมันเป็นสีส้ม สีส้มอมชมพูนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ปัดไป ปัดเขาเข้าไปก็ตามที่เพื่อนๆอยากจะได้แดงมากแดงน้อยนะคะ แต่ว่าอย่าให้ออกแดงแบบไม่ต้องมากเพราะว่าตาเราก็ เด่นแล้วก็อย่าให้เป็นจุดเด่นที่ตานะคะ พอหลังจากนั้นก็มาทาลิปสติกขาว ตัวนี้ขวัญใช้ของ Revlon เป็น Color Burst นะคะ สีไม่แน่ใจ ดูรายละเอียดได้ข้างล่างในบล็อกนะคะ เดี๋ยวขวัญจะเขียนรายละเอียดให้อีกทีแล้วกันเนาะ ก็ทาไปเป็นฐานหนึ่งที แล้วหลังจากนั้นขวัญก็ใช้เป็นลิปกลอสนะคะ ตัวนี้เป็นหนึ่งทีเพื่อจะให้ปากเราดูวาวแวววาวนะคะ ไม่ใช่วาววาว แวววาวอีกที พอทาเสร็จปุ๊บก็เสร็จแล้วค่ะ นี่คือลุคนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ชม ถ้ามีคำถามอะไรก็ เชิญถามได้นะคะ ก็ไปแล้ววันนี้ถ้าโอกาสหน้าก็เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ